มาดูเสาวรสแนวตั้ง หวัดดีครับผมบังพรบังพรครับนี่วันนี้เรามาอัปเดตนะครับนะเสาวรสบาเดียวที่ เอฟ ซี ก็มานะครับเรามาอัปเดตว่าอ่ามันยังปัญหาอุปสรรคอะไรมั่งนะครับเดี๋ยวทำไมอ่าเสาวรสเป็นแบบนี้
เอาสวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
ไปดูคำนึงครับอ่าสวัสดีครับพี่โอเล่
สวัสดีครับ
อ่านี่เรามาอัปเดตนะครับอัปเดตเสาวรสบาเดียว
อ่าเนี่ยรูปร่างก็มันจะอยู่ปะเนี่ยไอไอ มีเจียก เราเอาเส้นเดียวตอนนี้คือที่ผมทำผมไม่เอาเลยต้องแม่นห้าทุ่ง ผมไม่เอาเม็ดห้าเม็ดยี่สิบนี่เนี่ยเราเตรียมเนี้ย คือเราเตรียมเนี้ยชั้นเดียว อ่าเสาวรสบาเดียวแต่ตอนนี้ อ่าถ้าปลูกตอนกิ่งอย่าไว้ลูกเยอะ ของผมก็เรียบเหมือนกันไว้ลูกเยอะมันจะออกมามันจะเป็นลูกเลยพอติดลูกนั่นไง
เอ่อ ของผมนี่เริ่มปลูกพอผ่านผ่านมาได้หกเจ็ดเดือนลูกเยอะมาก ลูกเยอะทีนี้เอาลูกไว้เยอะมากเพราะคนเขาเดินทางเข้ามาดูแล้วเขามา มาชมลูก ชมลูกก็ขายไปบ้างอะไรไปบ้างเยอะมากผลปรากฏสิ่งที่ตามมาก็คือ
ไป
มันแกลนครับ
อืมอันนี้
เด็กสิบสองปีมีลูกแฝดสามสี่คนนะครับลากไม่รอด
เนี่ยดูได้
พอลากไม่รอดปั๊บ จากบททดลองผมปลูกใส่กระถางเนี่ยปัญหาก็คือว่าวัชพืชเราดูแลง่ายก็จริงแต่ ปัญหาก็คือว่ามด มดคันไฟมดแดงพวกอะไรพวกนี้ไอ้มดไอ้มดตัวที่
แดงดินมดแดงดิน
มดแดงดิน มีปัญหาในเรื่องแล้วก็หนอนที่เจาะโคน
อืม
เสาวรสเนี่ยครับหนอนเจาะโคนเนี่ย อันตรายมากที่สุด
ก็ตายยกต้น
ตายยกต้นครับเพราะว่าข้างในเขาเสาเสาวรสเขากลวง พอว่าหนอนชัยเข้าไปตัวเล็กๆเข้าเข้าไปเนี่ย
เพราะตอนปัญหานี้เจอหลายคน
ตัดท่อน้ำเลี้ยงเลยครับ
<laughs> เจอปัญหา
ทีนี้ก็จะรื้อใหม่นะครับ ขนาดต้นเล็กๆเนี่ยฮะต้นนี้เนี่ยผมผมตัดไปแล้วแต่มันไม่หมดตอมันมันงอกขึ้นมาใหม่ นะครับปุ๋ยไม่เคยใส่น้ำอะไรก็คือว่าปิดระบบน้ำหมดนะครับเพราะว่าเนี่ยจะรอพ้นหน้าฝนนี้แล้วเดี๋ยวก็จะรื้อแปลงใหม่แล้วก็จะปลูกลงดิน นะครับคราวนี้ปลูกลงดิน ก็ ก็ต้องรอนะครับก็ใช้เวลาไม่นานครับหกเจ็ดเดือนเขาก็ให้ผลผลิตอีก
ตอนนี้แม่พันธุ์พร้อม
แม่พันธุ์พร้อมครับแม่พันธุ์พร้อมนะครับ จะมีเยื่อใยครับ
อ่านี่นะครับคือปัญหาและอุปสรรคนะครับอ่าเราก็หาทางแก้กันต่อไปนะครับเดี๋ยวเราให้พี่โอเล่พาไปดูเสาวรสที่ ออกผลเยอะๆนะครับเดี๋ยวให้อาจารย์คำนึงพาไปดูอีกแปลงนะครับผมตามไปดูกันครับ
ตอนไหน เดี๋ยวเลยขึ้นได้ไหมเดี๋ยว ครับผม เอ่อ เนี่ยครับแปลงนี้นะครับผมปลูกมาก็ประมาณนะครับ ย่าง เดือนที่แปด นะครับแต่ออกลูกมาเนี่ยก่อนหน้าฝนเนี่ย ห้าหกเดือนที่ผ่านมาเนี่ย ก่อนหน้าฝนลูกจะเยอะมากแล้วก็ชะลอไปนะครับ แล้วก็ พอพ้นหน้าฝนมานี่เริ่มติดดอกอีกเยอะมากนะครับ ระยะเวลาเจ็ดเดือนเนี่ยฮะหกเดือนเจ็ดเดือนเนี่ยครับลูกออกเยอะมากปัญหาที่เกิดนะครับเสาวรสเนี่ยเห็นไหมฮะ
เดี๋ยวพี่โอลิพาชี้หน่อยครับเดิน
เนี่ยฮะ ก็คือ เขาจะแกลนเนื่องจากว่าอายุเขาไม่สมควรจะแบกแต่พันธุ์เสาวรสพันธุ์บรูไนพวกนี้นะครับ มันค่อนข้างจะ ลูกออกลูกดกมากนะครับพอดกมากปุ๊บเนี่ย ปัญหาก็คือเขาจะแค่แกลนนะครับเราเก็บลูกไว้มากเกินนะครับ แล้วก็ปัญหาที่ผมบอกเนี่ยเนี่ยมาดูเลยครับ หนอนเจาะโคนนะครับที่ผมบอก นี่ครับ ผมเพิ่งถอนไป นี่ฮะ ผมเพิ่งถอนไป หนอนเจาะนะครับเจาะไปที่ลำต้นถ้ามันเจาะที่ก้านนะฮะเนี่ยก้านอย่างเนี้ย ก็ยังโอเค เพราะว่าเราสามารถตัด ตัวนี้ได้แต่ถ้ามันเจาะโคนเมื่อไหร่เนี่ยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสำคัญที่สุดหนึ่ง โคนต้อง สะอาด นะครับไม่รก นะครับ สองก็คือว่า ถ้าเป็นไปได้นะครับ ก็อาจจะต้องฉีดของผมที่ผมใช้ยา ฉีดยุงฉีดแมลงพวกนี้นะครับ ไม่ใช่เป็นสาร เคมีอะไรที่ฝังลงไปในดินนะครับฉีดโรยหน้ามันเฉยๆให้เขาให้พวกตัวแมลงตัวลูกตัวอะไรมันเนี่ยตาย นะครับ นี่คือเจาะตรงนี้ผมตัดทิ้งเลยนะครับ ส่วนเนี่ยนี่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 ครับ ตัวนี้เนี่ย ผลมาจากไว้ลูกเยอะเกิน นะครับ เขาจะเริ่มแคะแกลนแล้วบางทีก็คือทิ้งลูกก้านจะเหี่ยว นะครับก้านจะเหี่ยว เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญก็คือต้องให้อาหารมาก นะครับ คนที่ว่า ไว้ลูกเยอะเกินเนี่ยนะครับในช่วง หกเจ็ด เดือนเนี่ย แก้ปัญหาในเบื้องต้นได้ก็คือว่าคุณต้องเติมอาหารให้เขาอยู่เรื่อยๆ เพื่อช่วยเขาให้เขาปรุงอาหารดึงไปเลี้ยงลูก นะครับ นี่ขนาดว่าอายุไม่เยอะไม่เยอะแต่เขาทิ้งลูกไปเยอะมากนะครับก็ยังดกนะครับ นะครับนี่ก็คือคือปัญหาของเสาวรสนะครับ ก็ต้องคอยระวังดูนะครับดูปลูกเสาวรสนี่ต้องคอยดูโคนอยู่บ่อยๆลำต้นดูขี้ของมันนะครับว่า มันมีขี้ของหนอนตัวเจาะลำต้นเนี่ยอยู่หรือเปล่า นะครับไม่นั้นก็จะเจอปัญหา
ปัญหาประมาณนี้นะครับนี่ครับอัปเดตได้ดูแล้วนะครับผมเอานะครับนี่เราก็มาอัปเดตนะครับนะเสาวรสบาเดียวของสวนจ่าท่าข้ามนะครับผม
ประมาณนี้ครับประมาณ
การนะครับฝากนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับกดกระดิ่งหลกข้างกองกังกองกังกันนะเพื่อแจ้งเตือนนะครับเวลาเรามีคลิปใหม่ๆนะครับให้กับ เอฟ ซี เอฟ ซี นะให้กับพี่น้องเราได้รับทราบนะครับวันนี้นะครับไปก่อนหวัดดีกับผม